เมนูเบาๆสำหรับ Lighthouse Cookery วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูคลาสสิกชื่อว่า Caesar salad ค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะก็แนะนำให้เลือกผักที่สดนะคะ original เขาเนี่ยจะใช้ผัก romaine หน้าตาก็คล้ายๆกับsalad Cos บ้านเรานะคะแต่มันแพงนะเพราะว่ามันอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าในวิลล่าหรือว่าใน food แลนด์ยังมีขายนะ แต่ถ้าสมมติว่าเอาแบบสะดวกสบายแล้วก็เบากระเป๋าด้วยหาซื้อง่าย salad Cos ก็ใช้ได้นะคะ ก็เป็นหัวใจหลักเลยสำหรับเมนูsalad ผักอันนี้นะสิ่งที่ทำให้รสชาติของน้ำsalad เนี้ยมันกลมกล่อมแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าแอนโชวีก็คือปลาเค็มของต่างประเทศกันนี่หน้าตาอย่างนี้ เราจะใช้ประมาณสักสองตัววันนี้จะทำชามใหญ่เอาสามตัวเลยละกัน แล้วก็จะใช้นี่ค่ะ กระเทียมหนึ่งเม็ดวิธีทำก็สับเลย ตัวแอนโชวีเนี่ยเขาจะอยู่ในน้ำมันนะ มีน้ำมันอยู่ในนี้ด้วย ความเค็มของเขาเนี่ยมันจะไม่เค็มเหมือนปลาเค็มบ้านเรานะลูกเคยลองทำแล้วนะ ไม่มีแอนโชวีแล้วใช้ปลาเค็มบ้านเราก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ต้องเลือกปลาเค็มที่คุณภาพดีหน่อย ต้องแบบหอมแล้วก็เค็มเบาๆอ่ะปลาเค็มเนื้อดีๆอ่ะนี่ค่ะ ประมาณนี้ สับให้ละเอียดวันนี้ใช้สี่ฟองเลยค่ะ จะทำเยอะๆ เพราะว่าจะทานกันทั้งครอบครัว คราวนี้นุกก็จะใส่นี้เลยนะคะ ใส่ละ แล้วก็ใส่มัสตาร์ดค่ะ เป็นดิจองมัสตาร์ดนะคะ น้ำมันมะกอกค่ะวันนี้ หลังจากนั้นก็จะใส่ vinegar นะคะ ก็คือน้ำส้มสายชู นิดเดียวแล้วก็ตามด้วยน้ำเลมอน ชีสนะคะ เลือกชีสชื่อว่า Parmigiano เป็นชีสของอิตาลีนะคะ อันนี้นุกก็จะทำการตีนะ ระหว่างตีเนี่ย เราจะต้องทำการค่อยๆหยอดน้ำมัน olive oil ลงไปนะคะก็ยังไม่จบค่ะ เราจะใช้ไข่ต้ม เสร็จแล้ว คราวนี้เราจะจบด้วยพริกไทยบดมือนะคะแจ้เรียบร้อยแล้ว คลาสสิก Caesar salad recommend ค่ะ